ค้างชำหนี้บัตรเครดิตอะไรครับ
ทราบชื่อนามสกุลของคุณลูกค้านะคะทางเราจะทำการตรวจสอบให้ค่ะ
เอาคุณโทรมาหาผมคุณไม่รู้จักชื่อผมเหรอ
มั่วเปล่า
อยู่ที่ไหนนะฮะ ธนาคารไทยพาณิชย์ที่ไหน บริษัทอะไรครับ
สาขาป่าตองนะคะ
ป่าตองผมอยู่เพชรบูรณ์นะครับ ผมไม่เคยไปหาดไอ้ไม่เคยไปป่าตอง
ข้อมูลของคุณลูกค้า
ไม่คุณติดต่อมาผมคุณต้องรู้ชื่อผมดิ คุณไม่ต้องถามผมดิผมชื่อผมปรากฏอยู่แล้วอะ
มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ เราไม่สามารถรู้ได้ค่ะคุณลูกค้า
เอาแล้วคุณรู้จักไอ้เบอร์โทรผมได้ยังไงอะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเหมือนกัน
ทางดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่ทางธนาคารฝ่ายเร่งคดหนี้นะคะ ที่ค้างอยู่กับบัตร
เอาคุณ มาเพชรบูรณ์ได้ไหมอะคุณมายึดที่เพชรบูรณ์ได้เลย คุณมาปรับมีใบสุงใบสั่งอะไรไหมขึ้นสุงขึ้นศาลอะไรไหมเขียนมาเลยครับ
ส่งมาเลยเดี๋ยวให้ที่อยู่
ส่งมาเลยเดี๋ยวให้ที่อยู่ นี่อีควายกูไม่ได้มีหนี้อะไรกับไอ้ธนาคารงี่เง่า
เดี๋ยวคุยกับชาวต่างชาติไปเลย
ไอ้คุยกับชาวต่างชาติแป๊บนึง
หลายซี่สัว หลายซี่เราก็ บอซี่อ่ะป่าตองอ่ะบอแมนเดี๋ยว
กรุณาให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยนะคะ
โอ้ไอ้เหี้ยมึงนะ
อยู่ประเทศไหนเนี่ย ฮะ
ถ้าคุณลูกค้าไม่ให้ข้อมูลคุณลูกค้าไม่ต้องกด9เข้ามานะคะ
อีควายกดเก้ามึงเนี่ยกดแปดมึงนะ
เอ้ยทำมาหากินอย่างอื่นดีกว่ามันไม่ดีหรอกคำแบบเนี้ยจริงๆเขากำลังกวาดล้างอยู่มึงไม่รู้เลย ควายเอ้ยวางสายอีกสัตว์